โอเคครับนะครับสู่หัวข้อถัดมาครับคือเรื่องเกี่ยวกับอนุพันธ์อันดับสูงนะครับคืออะไรครับจริงๆแล้วอนุพันธ์อันดับสูงมันไม่ยากครับมันหมายถึงดิฟหลายครั้งเฉยๆครับอย่างเช่นนะครับอย่างตัวอย่างเนี้ยนะเขาให้ฟังก์ชัน y มาครับ y คือฟังก์ชันอันนี้จงหาโอ้โหอีเนี่ยคืออะไรพี่บอยพูดตามตรงว่าตรงนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้รูปร่างหน้าตาตัวนี้หมายถึงอะไรนะครับถ้าเกิดเราเห็นดิฟนะครับไอ้ d เนี่ยตัว d นะครับมันยกกำลังอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยมันหมายถึงพวกนะอนุพันธ์ฟังก์ชันอันดับที่3ครับถ้าเกิดมันกำลัง3เงี้ยหมายถึงอันดับ3หรือพูดง่ายๆว่าคือดิฟ3ครั้งครับถ้าเป็นตัวนี้ดิฟ3ครั้ง นะเขาหาว่าดิฟ3ครั้งเท่ากับเท่าไหร่ และคำถามคือหาดิฟ3ครั้งยังไงก็ไม่มีอะไรมากครับก็ดิฟทีละครั้ง <laughs> ดิฟครั้งแรกก่อนนะครับ ในเมื่อนะครับเราให้ฟังก์ชัน y มาเท่ากับตัวนี้ดิฟครั้งที่1ได้ตัวนี้นะหลังจากนั้นเราก็ฟังก์ชันของเราอันเดิมนะครับที่ดิฟครั้งที่1ไปดิฟต่อ อย่างนี้เรียกว่าดิฟครั้งที่2หรืออนุพันธ์ฟังก์ชันอันดับ2ครับ ถ้าเกิดอยากได้อันดับ3ใช่ไหมก็ดิฟครั้งที่3นะหลักการจริงๆไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่นี้ ถ้าเขาบอกอันดับที่เท่าไหร่ก็ตามก็หมายความว่าดิฟครั้งที่เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดมันเป็นยกกำลัง3แบบนี้ก็หมายความว่าดิฟ3ครั้ง จบแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากนะโจทย์แบบนี้ง่ายครับไม่มีอะไรครับถ้าเกิดเขาออกข้อสอบมาตรงๆนะไม่ผสมเรื่องอื่นก็ถือว่าอาจารย์เข้าใจดีนะครับ <laughs> ช่วยให้เราทำได้ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ มาดูสัญลักษณ์อันถัดมาครับถ้าเกิดหาว่าจงหาอันดับ5โอ้โห นะครับอันนี้พี่บอยนะ พิมพ์ไม่ถูกนะครับ <laughs> อันนี้ต้องบอกว่าอนุพันธ์อันดับ5นะครับ แป๊บนึงนะเมาส์ อันนี้พิมพ์ลืมครับ <laughs> ลืมพิมพ์คำว่าอนุพันธ์อันดับ5ครับของฟังก์ชันตัวนี้นะอย่างเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดนะอนุพันธ์อันดับ1คือดิฟ1ครั้งอันดับ2ก็ดิฟ2ครั้งอนุพันธ์อันดับ3ก็ดิฟ3ครั้งถ้าอนุพันธ์อันดับ5ก็ดิฟ5ครั้งครับ อ่ะงั้นเราจะมาดิฟกันครับถ้าดิฟ5ครั้งก็เริ่มนะครับดิฟครั้งที่1ถ้าเกิดมีขีดแบบนี้1ขีดหมายถึงดิฟครั้งที่1นะครับแล้วก็ฟังก์ชันนี้มาดิฟครับ ถือว่าทุกคนดิฟเป็นนะ ถ้าดิฟครั้งที่2ก็จะมีขีด2ครั้งครับ ถ้ามีขีด2ขีดแบบนี้หมายถึงดิฟครั้งที่2นะครับก็ดิฟต่อไป แล้วก็ถ้าเกิดดิฟครั้งที่3ก็มีขีด3อันนะครับนี่คือดิฟครั้งที่3นะแล้วถ้าดิฟครั้งที่4ล่ะ ดิฟครั้งที่4ไม่ได้มีขีดแล้วครับเขาจะเขียนเป็นวงเล็บแบบนี้ และมีเลข4ถ้าเกิดโจทย์อยู่ดีถามว่านะครับมี f แล้วก็วงเล็บเลข4ให้รู้ไว้ว่าเขาให้หาอนุพันธ์อันดับ4นะครับหรือดิฟ4ครั้งนะครับ ในความหมายเนาะถ้าเกิดเป็นดิฟ5ครั้งก็จะเป็นเลข5นะครับนี่คือหลักการของมันนะในการทำนะครับนะถึงตรงนี้แล้วทุกคนคงเข้าใจแล้วครับว่าอนุพันธ์อันดับ5เองเนี่ยดิฟยังไงนะครับโอเคไหม5ก็หมายถึงดิฟ5ครั้งสัญลักษณ์คงรู้แล้วว่าถ้าเกิดเป็นสัญลักษณ์นะตัว f นะมีขีดนะขีด1ขีดหมายถึงดิฟ1ครั้งขีด2ขีดดิฟ2ครั้งโอเคเนาะน่าจะพอเข้าใจนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรครับแค่ให้รู้เฉยๆนะครับถ้ารู้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะสู่หัวข้อถัดมานะครับก็คือเป็นดิฟตรีโกณมิตินะครับ